南无汉来达那多拉亚耶南无阿利耶波罗揭谛娑婆拉耶菩提萨埵婆耶摩诃萨埵婆耶摩诃迦卢尼迦耶安萨婆拉法嘿苏达那达夏南无悉揭利多因摩诃利波罗揭谛是佛来明陀佛南无南
กำเนิดพระโพธิสัตว์กวนอิม
诃班多
ตอนที่หนึ่ง
达多修盘我是云萨婆萨多南无波萨多南无波揭摩发帝多怛侄他安波波卢须卢迦帝迦卢帝伊悉利摩诃菩提萨埵萨。
ลัทธิความเชื่อในประเทศจีน เมื่อได้ศึกษาดู จะพบว่ามีอยู่สามลัทธิใหญ่ๆ คือลัทธิขงจื้อ ศาสนาพุทธ และลัทธิเต๋า อันมีอยู่แต่เดิม พระพุทธศาสนาได้เผยแผ่เข้ามาทางตะวันตกของประเทศจีน ก็ได้แก่อินเดียนั่นเอง และศาสนานี้ก็เป็นที่ยอมรับนับถือจากประชาชนเป็นจำนวนมาก เพราะสามารถชี้ทางดับทุกข์ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ปรัชญาของเต๋าอันมีมาแต่เดิม ก็ไม่ได้สูญหายไป เพราะอิทธิพลของพระพุทธศาสนาตรงกันข้าม ปรัชญาของเต๋าได้ผสมผสานกับหลักพุทธศาสนาทุกนิกาย ทุกลัทธิในประเทศจีนอย่างเหมาะเจาะ จวบจนปัจจุบันก็ยังเป็นเช่นนั้น ลัทธิพระโพธิสัตว์ที่มีคนนิยมเชื่อถืออย่างมากในประเทศจีน ก็มีสำนักใหญ่ๆและมีชื่อเสียงอยู่สี่สำนัก ได้แก่ สำนักจิ่วหัว อูไถ เอ๋อเหมย ผู้ทั่ว ในแต่ละสำนัก ก็มีพระโพธิสัตว์แต่ละองค์เป็นที่ยึดถือ และปฏิบัติตามคัมภีร์ของพระโพธิสัตว์นั้นๆ แต่พระโพธิสัตว์ที่มีคนนิยมนับถือมากที่สุด และเป็นที่รู้จักตั้งแต่เด็กเล็กหนุ่มสาวคนชรา ก็เห็นจะได้แก่พระโพธิสัตว์กวนอิม ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือสัญญาลักษณ์ ของพระโพธิสัตว์องค์นี้ ล้วนฝังอยู่ในสมองและจิตสำนึกของชาวจีนทั่วไป เหตุที่เป็นเช่นนั้น เพราะมีความเชื่อว่า พระโพธิสัตว์สามารถมาโปรดผู้คนได้ โดยมาในลักษณะการแบ่งภาค ดังได้กล่าวไว้แต่ตอนต้นแล้ว การเชื่อเช่นนี้ในสมัยนี้ เห็นจะต้องถือว่างมงาย แต่เรื่องของศรัทธาเป็นเรื่องที่พูดยาก เพราะตามแนวพระโพธิสัตว์นี้ ต้องการให้หมู่ชนอยู่อย่างสุขสงบโดยทั่วไป หากมีทุกข์เข็ญ ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองแล้ว ในพระสูตรก็แนะนำให้สวดภาวนาขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิม จะสามารถพ้นจากทุกข์นั้นได้ เพราะท่านเพ่งต่อเสียงผู้ทุกข์ ยากอยู่แล้ว หากเรามาพิจารณาถึงการแนะนำในพระสูตร ก็จะรู้จุดมุ่งหมายแห่งพระธรรมนั้นได้ คือให้มีสติรู้จักยับยั้งจิตใจของตนเอง และปล่อยวางความชั่วความเห็นแก่ตัวลงบ้าง มิใช่ให้หลงงมงายอ้อนวอนอยู่ ในการขอสิ่งที่เกินความจำเป็น หรือ เป็นความสะดวกในการทำมิชอบ โดยขอให้คุ้มครองด้วย เหล่านี้ล้วนเป็นความทะยานอยาก อย่างนี้จะสมปรารถนาหรือ ความเห็นแก่ตัว และการกระทำอันมิชอบต่างๆเหล่านี้ ทำให้เขาเกิดความกลัวตาย เพื่อบรรเทาความกลัวเขาจึงจุดธูปบูชา พระเจ้าทุกวัน ขอพรอย่าได้มีโรคภัยมาแผ่วพาน โดยเฉพาะเมื่อถึงแก่ความตายแล้ว อย่าได้ตกนรกหมกไหม ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด แต่เขาไม่แน่ใจว่าการจุดธูปบูชาจะทำให้เขาพ้นได้ เพื่อความแน่ใจว่าไม่ตกนรกแล้ว ยังต้องได้ขึ้นสวรรค์สู่สุคติ เขาจึงสาธยายสวดพระสูตรวันละหลายจบ ตัดทุกข์ตัดโทษที่มีอยู่ในตัว เพราะเหตุนี้ คนที่สวดมนต์จึงมีจิตใจที่มั่นคง มีสมาธิ และมีจิตใจเมตตา ไม่คิดทำร้ายคน หรือหากคิด เมื่อสวดมนต์แล้ว ก็อาจสามารถชำระล้างได้ อย่างน้อย ในขณะสวดมนต์ อันเป็นความคิดของสามัญชนทั่วไปที่พูดกัน บุคคลที่เชื่อในกวนอิม ย่อมเชื่อในลักษณะการแบ่งภาคของกวนอิมด้วย ไม่ว่าในภาคนั้นๆ จะมีรูปร่างน่าเชื่อถือหรือไม่ เว้นแต่คนที่เห็นแก่ตัว เอาแต่ใจตนเอง เขาจะไม่เชื่อ ซึ่งเป็นความใจแคบ ผิดกับคนที่มีความเชื่อ เขาจะมีจิตใจที่กว้างขวาง เชื่อในทุกภาคของกวนอิม เชื่อในบุญกุศลที่ทำให้อายุยืนยาวได้ เชื่อในภาคเจ้าแม่กวนอิมชุดขาวที่ให้บุตรได้ เชื่อในกวนอิมที่มาในภาคบุรุษที่ช่วยข้าราชการจีนแซ่จิว ให้หายจากโรคปวดหัวเรื้อรัง รวมทั้งภาคพิสดารอื่นๆทั้งหมด คนจีนโบราณนับถือกวนอิมเป็นสิ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์สูง และมีคนอื่นๆจิปาถะ นี่เป็นความเชื่อ ถ้าจะหาหลักฐานยืนยันว่า ปาฏิหาริย์นั้น หรือความศักดิ์สิทธิ์ที่พระโพธิสัตว์บันดาล จริงแน่แท้อย่างที่เชื่อ ก็คงต้องถอนหายใจเฮือกใหญ่ พูดจริงๆแล้วไม่ใช่พูดเล่น ข้าพเจ้าผู้ร่ายปากกา เรียบเรียงประวัติพระโพธิสัตว์กวนอิม จะไม่เพิ่มความหลง บ้า งมงาย ให้เกิดพระโพธิสัตว์กวนอิมขึ้นอีกภาคหนึ่งอย่างแน่นอน หลังจากเรียบเรียงเรื่องนี้เสร็จ ชาวโลกก็จะประจักษ์และเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นความลี้ลับของพระสูตร หรือจุดมุ่งหมายแห่งพระสูตร ก็จะถูกเปิดเผยให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้เข้าใจ และสามารถทำจิตใจให้มีความเมตตากรุณา ดังความมุ่งหมายของพระสูตร และพระโพธิสัตว์กวนอิม ในตอนต้นๆ ทั้งของบทนำและในบทที่หนึ่งนี้ ก็ได้กล่าวถึงกวนอิมในรูปแบบต่างๆทั้งหญิงและชาย อันเป็นรูปแบบของกวนอิมทั่วไป แต่กวนอิมที่จะพูดถึงต่อไปนี้ เป็นกวนอิมที่เป็นรูปปั้นอยู่ในวัดอันมีชื่อเสียงของประเทศจีน และของพุทธศาสนิกชนเกือบทั่วโลก วัดนี้คือ วัดเส้าหลิน อันลือชื่อ รูปปั้นของพระโพธิสัตว์กวนอิมองค์นี้ มีอยู่องค์เดียวในวัดเส้าหลิน อันกว้างใหญ่ มีลักษณะ ตากลมโต จมูกใหญ่ ปากกว้าง หน้าผากกว้าง ผมบนศีรษะไม่สู้จะเป็นระเบียบ หูสองข้างยาวและใหญ่ ข้อมือสองข้างมีกำไลทองขนาดใหญ่สวมอยู่ แขนสองข้างปล่อยตรงชิดกับลำตัว เสื้อผ้า มีรอยยับอย่างชาวบ้านธรรมดา เท้าทั้งสองข้างเปลือยเปล่า ไม่ได้ใส่รองเท้า มีสันฐานใหญ่ ส่วนมือที่ชิดกับลำตัว ถือคทาทองฝังเพชรพลอย รูปเคารพของกวนอิมนี้ อยู่ใกล้ๆกับภาพอรหันต์ห้าร้อยองค์ ถ้ามองตามสายตาของสามัญชนทั่วไป จะไม่รู้ว่ารูปปั้นนี้คือรูปปั้นพระโพธิสัตว์กวนอิม แต่ต่อมาทางวัดเส้าหลินได้ย้ายพระโพธิสัตว์กวนอิมมาอยู่ในศาล ซึ่งจัดเฉพาะพระโพธิสัตว์กวนอิมองค์เดียว ก่อนแยกพระโพธิสัตว์ จากห้องภาพอรหันต์ห้าร้อย มาตั้งที่ศาลนี้ มีเรื่องเล่าสืบกันมาว่า ในสมัยราชวงศ์หงวน เป็นยุคที่เกิดการปราบปรามพุทธศาสนานิกายต่างๆในประเทศจีน โดยกองทหารปีศาจแดง เพราะมีผู้ ที่หมวกเป็นสีแดง การปราบปรามครั้งนี้แม้วัดเส้าหลินอันเก่าแก่ก็มิได้ละเว้น กองทหารปีศาจแดงภายใต้การบังคับบัญชาของหลีฉวน ได้ถูกส่งมาให้จัดการกับวัดเส้าหลิน แต่ในกองหลีฉวนรู้ดีว่าที่วัดเส้าหลินนี้มีตำราการต่อสู้ต่างๆที่หาไม่ได้จากที่อื่น ด้วยความอยากได้มาเป็นของตนทว่า ทางวัดเส้าหลิน ซึ่งมีพระผู้พิทักษ์รักษาสมบัติ รู้คุณค่าของวิชาการต่อสู้นี้อย่างดี ไม่ยินยอม นายกองหลีฉวน จึงนำกองทหารเข้าโจมตีแย่งชิงอย่างไม่ละอายใจ เสียงกองทหารนั้นกึกก้องหมายถล่มให้วัดเส้าหลินทลายเป็นหน้ากลอง ในเวลานั้น พระวัดเส้าหลิน ประกาศหาพระผู้ชำนาญวิชาการต่อสู้ ในแต่ละสาขา เพื่อต่อต้านข้าศึกอย่างเต็มความสามารถ แต่ก็ยังไม่พบ จวบจนถึงนาทีวิกฤต กองกำลังทหารปีศาจแดงเข้าโจมตี ทันใดนั้น มีพระป่ารูปหนึ่ง ในมือถือพลองเหล็ก ปรีเข้าใส่กองกำลังทหารปีศาจแดง ดุจศรหลุดจากแหล่ง ทำความตื่นตะลึงให้กับพระวัดเส้าหลินและผู้ที่ยืนดูอยู่ ที่จู่ๆมีพระซึ่งไม่รู้ว่ามาจากไหน ทะยานเข้าใส่กองทหารอย่างโดดเดี่ยว ด้วยพลองเหล็กที่หมุนซ้าย ป่ายขวาดุจจักผัน บุกตรงไหนตรงนั้นเป็นกระจุยกระจาย กองทหารปีศาจแดงต่างร้องเสียงขรมด้วยความเจ็บปวด เมื่อถูกพลองเหล็กกระหน่ำดังหาฝน กองทหารปีศาจแดงที่มีอาวุธทุกชนิดรวมทั้งปืนไฟ ของลีฉวน ต้องแตกพ่ายอย่างไม่เป็นขบวน ทุกขณะจิตและทุกสายตาของประชาชนผู้สังเกตการ พลันต้องสลบ พลันต้องหลบแสงสีทองที่สว่างวาบเข้าในตา ลืมตาขึ้นอีกครั้ง ไม่ปรากฏร่างพระป่าผู้อยู่ในที่นั้น แม้มองไปรอบๆบริเวณด้วยหวังว่าจะเจอแต่ต้องพบกับความว่างเปล่า แต่สักครู่เดียว ร่างของพระป่านิรนาม ได้ยืนอยู่อย่างโดดเด่นบนภูเขา ซ่งซาน แสดงภาคกายธรรมแห่งพระโพธิสัตว์ในรูปพระอรหันต์มาขจัดปัดเป่าเพศภัยณสำนักวัดเส้าหลิน นี่เป็นเรื่องราวที่เล่าสืบทอดเป็นตำนานเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่พระวัดเส้าหลิน และเป็นข้อยืนยันได้อีกว่า พระโพธิสัตว์กวนอิมนี้ แบ่งภาคมาช่วยเหลือตามความเหมาะสมได้ ไม่จำกัดหญิงหรือชาย และถ้าอยากรู้ให้ละเอียดถึงประวัติ ก็เชิญท่านติดตามในตอนต่อๆไป ซึ่งจะเข้มข้นและเป็นธรรมที่พระโพธิสัตว์ปฏิบัติธรรม สมัยเมื่อเสวยพระชาติเป็นมนุษย์เพศหญิงราชธิดาเมี่ยวซ่าน ผู้ทรงคุณธรรมกตัญญูตาธรรมและเมตตาธรรม โดยมีกรุณาธรรมเป็นที่สุด ธรรมทั้งสี่ประการนี้ปรากฏชัดเจนด้วยความอดทนต่อการพิสูจน์ในทุกจุดแห่งพระสรีระอันบริสุทธิ์ พร้อมด้วยจิตใจพระโพธิสัตว์เปี่ยมบริบูรณ์ ดังท่านจะติดตามได้ ในทุกบททุกตอนต่อจากนี้เป็นต้นไป
南无汉来达那多拉雅耶南无阿利耶波罗揭谛，娑婆拉耶菩提萨埵婆耶摩诃萨埵婆耶摩诃迦卢尼迦耶安萨婆拉法耶苏达那达香南无悉揭利多因摩诃列波罗揭谛是佛来。明多波南无南来金却西比摩诃般多萨梅萨婆诃达多苏婆摩是云萨婆萨多南无波萨多南无波揭摩发帝多怛侄他安波波卢须卢迦帝迦卢帝伊西利摩诃菩提萨埵萨婆萨婆摩来摩来摩须摩须利多云俱卢俱卢揭摩嘟噜嘟噜发舍耶帝摩诃发舍耶帝多来多来帝利尼舍佛来耶这来这来摩摩发摩来摩德勒伊西伊西僧那僧那我来僧佛来舍利发萨发僧佛。